มันเป็นเรื่องของ คนที่คุมกฎ กับคนที่กำลังจะแบบว่าพยายามแหกกฎต้องการอิสระอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็น contrast เป็นความแบบ แตกต่างกัน แต่ว่าต้องมาอยู่ด้วยกัน แรก ๆ ก็จะตีกันยับอยู่แล้วครับสองสิ่งที่แบบ ไม่ใช่แค่แตกต่างกันด้วยมันหักล้างกันนะครับ
คนละขั้ว
มันคนละขั้วกันใช่ ก็เลยแบบมีความสนุกในช่วงแรกเกิดขึ้น แต่ ผมว่าการที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต่างกันมากๆ รวมถึง หักล้างกันด้วยเนี่ยคนละขั้วกันด้วย มันก็เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วอาจจะจูนเข้ามาหากันได้ในที่สุด
ช่วงแรกมันเป็นผมว่ามันเป็น comedy นะเป็น romantic comedy ไปเลยอ่ะซึ่งแบบว่า มันจะสนุกมากๆในเมื่อแบบปมของตัวละครมันแบบต่างคนต่างไม่เหมือนกัน แล้วก็แบบต้องมาเจอกันแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยคนนึงก็สุดไปเลยในทางที่แบบอย่างที่บอกก็คือต้องการอิสระสุดๆไปเลยอยากทำอะไรก็ต้องได้ทำสุดๆไปเลยดื้อสุดๆไปเลยอีกคนนึงก็คือมาเพื่อที่จะแบบรักษาเขาไว้มาเพื่อที่จะคุมเขาให้อยู่ในกฎอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่แบบ ผมว่าสำหรับซีรีส์วายนะเป็นมิติใหม่มากๆที่แบบ มันเป็นคู่ที่แบบว่า ต่างกันโดยลิบลับอะแต่ต้องมาทำให้อยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับผมสนุกมาก